มันต้องรอ ขุดช้า จังเกรดไอ้นี่แล้ว สงสัยต้องอัปเกรด ที่ stone generator และ ได้หิได้เหล็กมาพอดี ทำได้เลยเนี่ย ได้สัก3ตัว ที่รู้ๆแต่ปัญหาคือ ไม้ไม่มี ได้ ทำใหม่ดีกว่า นี่ก็ยังอยู่ใน part 4นะครับ ไม่ต้องมาบอกว่า part 4ที่ไหน นี่ part 5มันคือ part 4 4/2 โอ้ สงสัยต้องยืม กล่องมาแล้ว มีจะใช้ หลักสุดๆเนี่ยยืมกล่องนี้มาใช้ เอาค้างอีกว้า เอา ที่ ลาวาก็ ต้องไปซื้อมาหนึ่ง อีกแล้ว ข้อความ เจ้าเครื่อง cobblestone generator ไว้ไหนดี คิดไม่ออก แต่ที่รู้ไว้ในที่ที่ปลอดภัย อ๋อ ตรงนี้ไม่ได้ นี่เปล่า ทำอย่างตรงนี้แหละ แป๊บหนึ่งนะครับ ไปดูแบบก่อน นี่ยังมา นี่คุณดูว่าดู วิดบ็อกเซิร์ฟนี้นะครับ ทับ SB TP ตามด้วยชื่อ อะไร อะไรเจ้าของไม่อยู่ TP ไม่ได้ ไม่เป็นไร แบบก็ดูไม่ได้ โอ้ย แหลกสุดๆ ชุดไม่อยู่ เอา โอ้ ตรงนี้ดีกว่าไหม นี่เลย เซิร์ฟจะพึ่งรี ไม่ โอ้ โอ้ ขอตัดสักครู่ เดี๋ยวมา มันตัดไม่ยอมตัด ตัดไม่ได้ ไม่รู้เป็นบ้าอะไรกัน เอ้า ก็กลับกันต่อนะครับ ไม่ควรจะเป็นกันต่อหรอก แล้วคนมันยืนอะไร ช่างเขา เอา แมปไม่โหลดอีก โอ้ ลงล่างขึ้นบนทำไม นี่แหละ วางตรงนี้ไปเลย วางไปแล้ว เอ้า อะไรของมันวะ อยู่ดีก็ค้างโว้ เห็นไหม เอ้า เอาอีกแยะ วางไม่ได้ What ใส่ยืนห่างเกินไง ปะโท วางไม่ได้ เอ้า เซิร์ฟค้างจริงๆจังๆแล้วเนี่ย โอ้ เซิร์ฟบ้า เอ้า เป็นอะไรวะ ก็ค้างอยู่นั่นแหละ ปะโท แป๊บหนึ่ง มันวางไง ตามหลัก ก็คือต้องน้ำ อ๋อ นี่แหละมั้ง น่าจะ ได้ แบตหมดอีก นั่น 15% เพราะแหลกนี่แหละ โอ้ย ทุบทำไม ไอ้บ้า ค้างอีก สุดยอดเลย โคตรแหลก จะบ้าตาย แหลกสุดๆ มีการเดินรัวด้วย เอา ค้าง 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 What อย่าดิ โอ้ย เครื่องแหลก เดิน ไปเอาน้ำมาก่อน หนักใจ ตายห่า เอา ไม่เดินอีก โอ้ หลุด เอา จะปั่นขึ้นมาทำไม โอ้ จะบ้าตาย ขึ้น ขึ้นไปสิ ปะโถ ขึ้นอีก โอ้ ตายห่า เร็วๆเลย นี่ขึ้น ไม่ขึ้นวะ โคตรแหลก อรรถรสในการเล่นตกต่ำมาก จะเสร็จไหมเนี่ย ปะโธ่ เอา แหลกอีก เอ้า เลยนักหนาวะ ก็แหลกก็หลุดอยู่นั่นแหละ เน็ตกูกากนั่นแหละ เหม็นแหลก แต่มันแหลก หน่อยๆ เอาเลย จะเข้าจังหวัดเลยหาพี่อะ สักครู่นะครับ รอเข้าได้ ไม่หยุด ไอ้แอปป้าไม่ จะอัดต่ออีก